ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 2 ตุลาคม 2565 กับผมที่สวนป่านาทุ่งมนนะครับ ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 นะครับ 6 โมงเช้า วันนี้พามาเดินดูสวนนะครับ จะดูจากด้านหลัง แล้วก็เดินไปดูตรงทางออกนะครับ เมื่อคืนมีโอกาสได้มานอนที่สวนนะครับ ก็พาครอบครัวมานอนที่สวน ผมไม่มีโอกาสได้มาอัปเดตอยู่ประมาณเกือบ 1 เดือนนะครับ ก็เนื่องด้วยภารกิจการงานที่ค่อนข้างจะแน่นพอสมควรนะครับ เมื่อคืนก็เลยถือโอกาส พาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับ มาถึงก็ประมาณ 5 ทุ่ม นะครับ ตอนนี้อากาศตอนเช้าๆนะครับ ต้นข้าว นะครับ ก็กำลังเขียวเลยนะครับ ส่วนนาดำของผมนะครับ ก็ข้าวใหญ่มากนะครับ แต่ว่าก็มีตรงที่หอยเชอรี่กินไป นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็เป็นนาข้าวของพี่ไพตัวนี้เป็นนาหวานนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ แต่ก็มีหญ้า ขึ้นมาแซมบ้างนะครับ เดินมาดูน้ำ ตรงริมคลองของผมนะครับ ที่อยู่ระหว่างคันแดน มีบางจุดนะครับ ก็น่าจะล้นคันแดนเลยนะครับ ช่วงที่ฝนตกหนักๆนะครับ ช่วงที่พายุเข้า เพราะมีร่องรอยของ น้ำที่ล้นออกมานะครับ ปีนี้น่าจะ น้ำเยอะสุดตั้งแต่ขุดมานะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมไม่เคยเห็นน้ำล้นจาก ริมคลองได้ขนาดนี้นะครับ ส่วนต้นไม้ที่ ตามริมทางริมคลองนะครับ ก็มีติดบ้างนะครับ ที่เห็นก็จะเป็นพวกอินทนิลนะครับ อันนี้เป็นต้น มะฮอกกานีนะครับ น้ำเต็มน้ำท่วมเลยนะครับ ส่วนตรงต้นไม้ตรง ริมบ่อนะครับ ก็จะมีพวกต้นคูนชงโค ต้นจานนะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ถือว่าติดแล้วล่ะนะครับ ต้องแวะมาดูก่อนว่าต้นนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงล้มนะครับ ส่วนน้ำตรงบ่อตรงนี้นะครับ ก็เต็มเลยนะครับ ถึงตะพักน้ำเลย แล้วก็ตรงที่ คันบ่อเล็กๆนะครับ ก็น้ำล้นออกมาแล้วนะครับ ถือว่าน้ำเยอะมากนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ วันนี้น่าจะแดดจัดพอสมควร นะครับ ส่วนบ่อเล็กๆหลังบ้านของผมนะครับ คันที่ติดกับบ่อน้ำก็ท่วมแล้วก็ ต้นมะพร้าวนะครับที่ปลูกไว้3ต้น น้ำก็ท่วมแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับ น้ำก็คงขังอีกนานพอสมควรนะครับ ส่วนต้นไม้ตรงริมฝั่งนี้ถือว่าติดดีนะครับ ก็จะมีพวก อินทนินนะครับ กะละปะพฤกษ์ ชงโค แล้วก็สะเหลา ส่วนประดู่แดงที่ปลูกไว้ก็ ไม่น่ารอดนะครับ สงสัย ปีหน้าต้องลงอินทนินเป็นหลักแล้วล่ะนะครับ ตรงริมคันแดนตรงนี้ผมพยายามที่จะเน้นเป็น ไม้ดอกนะครับไม้ป่าที่เป็นดอก ส่วนฝายตรงนี้ที่ผมทำกั้นน้ำไว้นะครับ น้ำก็ล้นหากันเลยระหว่างคลองส่วนบนแล้วก็ คลองส่วนล่างนะครับ อันนี้เป็นสวนป่าเป็นสวนผสมผสานนะครับ ระหว่างไม้ป่ากับไม้ผล น้ำในคลองก็เต็มเลยนะครับตอนนี้ ล้นถึงตลิ่งถึงฝั่งเลย นะครับ สภาพต้นไม้ตรงนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ส่วนด้านล่างก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ บัวแดงที่ผม โยนเป็นเง่าตรงที่ร่องน้ำนะครับ ก็ออกขึ้นมาเต็มเลยนะครับแต่ยังไม่มีดอกนะครับ ก็จะมีดอกเฉพาะตรงบัวแดงตรง ริมคลองตรงนี้นะครับเพราะตัวนี้โยนได้ประมาณสักเกือบ2 ปีแล้ว นะครับ ส่วนตรง คลองเล็กๆที่อยู่ตรงกลางที่ผมเพิ่งขุด นะครับก็เพิ่งโยนประมาณเดือนเมษาปีที่เดือนเมษาที่แล้ว นะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับตอนนี้ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของสวนผม เหนือสุดทิศเหนือสุดนะครับที่ติดกับคันแดน อันนี้เป็นนาของพี่สาวผมเป็นนาของพี่ไผ่นะครับแต่ก็ทำด้วยกันนะครับตรงนี้ ริมบนสุดนะครับ ที่เป็นคันแดนของผมระหว่างผมกับเพื่อนบ้าน ก็จะปลูกเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับความกว้างตรงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก4 เมตรรวมตะพักน้ำด้วย ผมก็ปลูกต้นไม้ออกจาก คันแดนของเพื่อนบ้านอยู่ที่ประมาณเมตรครึ่งถึง2 เมตรนะครับ แล้วก็จะปลูก ระยะห่างตรงทางเดินตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเมตรครึ่ง นะครับ หลักๆก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ของ ต้นสะเดา ต้นพยุงนะครับ ที่ติดดีที่ติดสวยๆก็จะเป็นต้นพยุงนะครับ ผมว่า ปีนี้ปีหน้าก็คงเป็นอุโมงค์ต้นไม้ แล้วก็เป็นร่มไม้แล้วนะครับ หญ้าค่อนข้างจะเยอะนะครับ พี่เขยกับหลานก็คงมาตัดหญ้าไม่ทันนะครับ ปกติเขาก็จะมาตัดหญ้าให้วัวนะครับ อุโมงค์ต้นไม้ต้นนี้ อุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ อุโมงค์พยุง นะครับ ต้นพยุงผมต้นนี้ก็สวยมากเลยนะครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณสักเกือบ2 ปีแล้วนะครับ น่าจะประมาณ 2-3 เมตรแล้วนะครับต้นนี้ อันนี้เป็นบ่อดักน้ำ นะครับ แล้วก็คลองสุดท้าย น้ำก็เต็มเลยนะครับ ผมขึ้นมาเนินดินนะครับ เป็นจุดสูงสุด ของสวนผมที่ผมถมดินขึ้นมานะครับ เรามาดูภาพมุมสูงกันนะครับ ไม่ต้องบินโดรนนะครับ ยืนบนโพนนะครับ ตอนนี้ มองไปข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นสวนป่าผสมผสาน นะครับ ไม้ผลกับไม้ป่า ไม้ป่าที่สวยๆก็จะเป็นกฐินเทพานะครับ ส่วนไม้ผลที่ติดเป็นต้นสูงๆก็จะเป็นต้นมะลิ ต้นมะขามเทศนะครับ ต้นนี้เป็นกฐินเทพาเหมือนกันนะครับ กฐินเทพาชุดนี้นี่ปลูกได้2 ปี พร้อมกับ เริ่มทำสวนนะครับ แต่ว่าส่วนที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็เพิ่งปลูกได้ประมาณสัก 6-7 เดือนนะครับ ผมเริ่มปลูกประมาณ เดือนเมษายนปีนี้นะครับ เพราะว่าปรับคลองก็ประมาณเดือนมีนานะครับ ผมทยอยทำนะครับ อันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้อีกส่วนหนึ่งที่ติดกับ พี่หนูนะครับ ก็หลักๆก็เป็นพยุงนะครับที่ติด ผมก็เลยลงพยุงเป็นหลักเลย เดี๋ยวปีนี้คงหาต้นพยุง มาเปลี่ยนถุงไว้นะครับ เพื่อปลูกปีหน้า ดูแล้วน่าจะลงได้น่าจะเป็น100 ต้นนะครับสำหรับต้นพยุง เน้นพยุงนี่แหละที่ทนหน่อยนะครับ เผื่อวันหนึ่ง นะครับ จะได้ อยู่ในร่มในเงาของเขานะครับ ตรงนี้เป็นข้างบ้านนะครับ ก็จะมีไม้ป่าบ้างไม้ดอกบ้างมีผักติ้วบ้างนะครับต้นสะเหลา สะเดาทวายนะครับพวกนี้ นะครับ อันนี้เป็นบ้านของผมนะครับ เมื่อคืนก็พา รถลุยโคลนเข้ามาเลยนะครับ โคลนค่อนข้างจะแฉะเลย อันนี้เป็นทางเข้าของสวนผมนะครับ ก็ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสัก8 เมตร 8-10 เมตรได้นะครับ ก็ปลูกต้นไม้เข้ามาฝั่งละเมตรเมตรครึ่ง แล้วก็ปล่อยพื้นที่ให้รถวิ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะครับ อันนี้เป็นบ่อของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ น้ำเต็มแล้วนะครับส่วนริมบ่อผมก็จะปลูกพวกมะฮอกกานีนะครับชงโค นะครับ พามาดูนาข้าวส่วนนี้นะครับ ต้นข้าวสวยมากไม่แน่ใจว่าจะได้กินไหมนะครับ เพราะว่าใบค่อนข้างจะเยอะมากเลย นะครับ จะสวยเกินไปหรือเปล่านะครับตอนนี้ถ้าผมลงไปก็คงจะท่วมหัวแล้วนะครับต้นข้าว โครงสร้างของสวนป่านาทุ่งมนของผมนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 5 ไร่นะครับก็จะแบ่งเป็นนาก็ประมาณสักไร่ครึ่ง เป็นโคกก็น่าจะประมาณสัก น่าจะไร่ครึ่งเหมือนกันเป็นน้ำก็ ไร่หนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นส่วนที่เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ผมก็เริ่มปรับ ตั้งแต่ปี 63 นะครับ ปรับโครงสร้างโดยรอบ ขุดบ่อแล้วก็ขุดคลองโดยรอบนะครับ พอมาปีที่2นะครับ ผมก็เริ่ม ที่จะขุดคลองหลังบ้านแล้วก็คลองรอบสวน พอจะย่างเข้า ปีที่2เสร็จๆนะครับ ผมก็จะมายกล่องสวนป่านะครับ เพราะสวนป่าของผมเป็นน้ำเค็มดินเค็ม นะครับปลูกต้นไม้ไว้2 ปีก็ตายหมดนะครับ ก็เลยตัดสินใจยกล่องผมก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ทำครั้งเดียวเสร็จ นะครับ ส่วนสวนที่อยู่ตรงนี้ทางเข้าผมก็น่าจะปลูกได้ประมาณ 2 ปีบ้างก็มีนะครับ บริเวณทางเข้าค่อนข้างจะแฉะมากเลยนะครับ หันกลับไปดูนะครับ อันนี้เป็นบริเวณทางเข้าสวนนะครับ ต้นไม้ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นพวกสะเหลากระพี้จันทร์ชงโค นะครับ มีประดู่ พะยุง ขวามือนะครับ ก็เหมือนกันก็จะเป็นไม้ป่าผสมผสานไม้ป่าที่เป็นดอกนะครับ ก็เน้นว่าถ้าสมมุติว่าเขาโตแล้วเป็นดอก ก็น่าจะโอเคนะครับ อันนี้สวนนะครับ อันนี้นาข้าวผมนะครับ โอเคนะครับสำหรับการอัปเดตสวนป่านาทุ่งมนประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2565 ก็ขออัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ